สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องกนิกาเคนอีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวหากลุ่มแม่ๆนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะจะไปบ้านพี่ดาด้านะคะ แล้วก็จะมีการทานข้าวกลางวันกันแล้วก็ เล่นน้ำนะคะ เด็กๆเล่นน้ำตอนนี้เราจอดรอ สั่ง Starbucks นะคะ คือเมื่อคืนนอนน้อยมากตื่นเต้นกับคุณสามีที่จะทำงานนะแบบไม่ใช่งานตัวเองนะแต่คือตื่นเต้นอะไรกันก็ไม่รู้เพราะว่าอยู่บ้านกันมาแบบ นานแสนนานโอเคเดี๋ยวขอสั่ง Starbucks แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
Hi, welcome to Starbucks. What can I get for you today?
Hi, can I get the caramel liver crunch frappuccino?
Of course, what size are we thinking?
Medium.
Medium, perfect.
And an extra shot of the coffee.
With an extra shot of coffee?
Yes.
Perfect. Anything else?
Can I get one chocolate croissant? Keep.
One chocolate croissant?
Yes.
Perfect. Anything else?
That's gonna be.
Perfect. Your total is going to be 10.40 over at the window.
Thank you.
Thank you.
ก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อากาศข้างนอกคือร้อนมากๆ เดี๋ยวตอนนี้แบมกำลังจะไปที่ Costco ไปซื้อน้องกุ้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 งไม่มีรอเรือ น้องกุ้ง คือจะไปซื้อกุ้งนะคะ ประมาณแพ็ค2แพ็ค เพื่อที่ว่าจะ เอาไปย่างกินกับแม่ๆนะคะ แม่ๆเขาก็จะเอาพวกอาหารมาแจมกัน มีไก่ย่าง มี หลายอย่างนะ กับข้าวไปทีคือแบบกินอย่างเดียวกินแหลกลาน ไดเอทเอาไม่อยู่แล้วแหละ เพราะว่า คือแบบเห็นอาหารแล้วมันอดกินไม่ได้ไงทุกคน น้องพอดอยู่ด้านหลังนั่งใน car seat นะคะ โอเค เดี๋ยวเราว้าไปที่ Costco กันเลยค่ะทุกคนไปกัน ก็ได้สตาร์บัคมานะคะ สั่งเป็น double shot ก็คือกาแฟ extra กาแฟนะ แล้วก็ ครัวซองให้ฮอตพอตเดี๋ยวจะไปซื้อกุ้ง วันนี้busy มาก คนเยอะมาก คิวแบบที่จะเข้ามาขับรถเข้ามาที่นะคะ คือยาวมากๆทุกคน วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เป็นอะไรที่แบบว่า สิ่งต้องห้ามที่ห้ามมา Costco เลยแต่วันนี้คือแบบจำเป็นและจำใจ โอเค เราไปทำการช็อปซื้อกุ้งกันค่ะทุกคนค่ะ เราก็เพิ่งเสร็จจากการซื้อของที่ Costco นะทุกคน Costco เนี่ยจะเหมือนแมคโครที่บ้านเรานะคะ ขายส่งนะ แต่ไม่ได้แบบส่งแบบทุกอย่างนะ แต่คือขายในของในชิ้นใหญ่ๆ แล้วราคาก็ไม่แรงด้วย ตอนนี้ก็กำลังรอต่อแถวที่จะเช็คนะคะ คือที่เนี่ยเขาจะมีคนเช็คใบเสร็จตรงข้างหน้านะคะ เรารอแล้วเชื่อไหมว่าเราอ่ะแบมเจอพระด้วยนะคะอยู่ตรงโน้น คือไม่ได้มาจากวัดที่แบมไปประจำนะ แต่คือพระท่านก็น่าจะมาจากวัดอื่นแล้วก็ช็อปเยอะเหมือนกัน <laughs> มากัน3องค์นะ ตอนนี้ก็คือต้องไปดิวกับรถติด เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงแบบคนเลิกงาน
Are you?
พักผ่อน
Okay.
ค่ะพักผ่อน Oh, you're gonna get the smiling face.
Are you good?
Oh, okay, keep it. Let's go. <laughs> Thank you. You like it? Can you show me? Wow. I love it. คือทุกคนวันนี้แปลกเว้ย มีคนลืมไข่ไว้ในรถเข็นนะ เมื่อกี้แบมก็เพิ่งเจอมีคนลืมไข่ไว้ในไม่ใช่ลืมไข่ ลืมไก่แบบไก่ย่างอะนะ ไว้ในรถเข็นแล้วแบบยังใหม่ๆอยู่ อันนี้ลืมไข่ คือแบบแปลกไหม คือไม่ค่อยมีบ่อยนะ แต่คิดว่าพนักงานอะเขาอาจจะเจอบ่อยแบบเนี้ย แต่เราอะคือแบบ เฮ้ย มันลืมกันได้ด้วยเหรอวะ อะไรแบบเนี้ย ยังไงคุณก็ต้องเข็นรถเข็นไปเก็บหรือว่ามันไม่ดีมันเสีย หรือเขาก็ปล่อยทิ้งอะไรอย่างงี้ อันนี้แบมก็ไม่แน่ใจนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่รถแล้วก็ไปเตรียมไปซื้อของทำข้าวนะคะทุกคน
โหยดีมมียำแบบทำน้ำเผื่อได้ไหมคะ
รสใช่ไหม ได้ อะไรนะ
ทำน้ำยำเผื่อนะ
ได้
เดี๋ยวซื้อของไปให้ดีกว่าไป
ได้ ลงน้ำมานะทุกคน กินเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้ มียำ มีไก่ย่าง มีหมู คือกับข้าวเยอะมาก อุ้ย อากาศคือร้อนนะ แต่ว่าในน้ำคือสบายมาก ข้าวผัดเหมือนเดิม ไม่ลงน้ำ คือนางไม่ยอมลงน้ำโอ้ย อากาศดีอ่ะ คือในน้ำดีมากทุกคน Come on เนาะ Come Come on คนทำหน้าใส่ Come Come on ไม่ลงด้วย ยังไงก็ไม่ลงโอ้ย ร้อนแบบร้อนมาก Come on ฮอตพอต เราทำหน้านางไม่ยอมลง ค่ะทุกคนตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้วนะคะ จะบอกว่าพระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วนะ แต่ยังสว่างอยู่ เราก็ยังอยู่ที่สระว่ายน้ำที่บ้านพี่ดาด้าเหมือนเดิม แล้วคือแบบบรรยากาศดีมากทุกคน แล้วที่นี่ต้นไม้อะต้นปาล์มอะมันเยอะใช่ไหม มองไปตรงไหนคือแบบสวยมาก มองท้องฟ้าคือตอนนี้นั่งมองท้องฟ้าเล่นที่สระว่ายน้ำนะ บ้านตัวเองไม่ยอมกลับ สนุกเพลินจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูฮอตพอต ฮอตพอต Are you ready? No, no what? Is she go what? You ready?
Oh my God, that's so gross.
คือฮอตพอตไม่ยอมกลับบ้านไว้ทุกคนเพราะมีเพื่อนไง นางแบบชวนกลับบ้านหลายรอบแล้ว No ไม่อยากกลับจ้า เอออันนี้คนไม่เยอะนะ แต่เมื่อกลางวันคนเยอะมากๆ ชอบสีเก้าอี้เนี้ย จะให้ดูเก้าอี้นี้ เวลามันโดนแดดใช่ไหมทุกคน มันจะแบบเหมือนแมลงทับทิมอ่ะ จะบอกว่าสวยมาก ดูดูดิ เฮ้ย ชอบอ่ะ เห็นไหม อ่ะให้ดูแป๊บนึง โอ้คือไอ้ชุดตัวนี้ใช่ไหมทุกคน มันดูแบบสีแจ่มมาก แต่ มันหลวมเว้ยทุกคนต้องเปลี่ยนยางใหม่ให้มันรัดกว่าเดิมแล้วก็แปะกาว แต่ใช้ดีมาก ชุดตัวนี้คือแบบดูหุ่นเลิศ เหมาะ เอามาง่ายๆ เพราะว่าเราไม่ชอบใส่เสื้อในใช่ไหม แล้วก็บางทีก็ไม่ได้ใส่ ชุดอะไรข้างใน เอามาแค่คลุมพอแบบ ให้ตัวเองแห้ง ตอนนี้ก็วันศุกร์คนปาร์ตี้กันมีการทำบาร์บีคิวแล้วก็ดื่มกันนะ ที่อพาร์ตเมนต์เราก็busy อย่างนี้แหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูท้องฟ้าที่นี่นะคะ ดูแต่หน้าแบมแล้วเบื่อ เบื่อเนาะ อันนี้คือท้องฟ้าที่นี่ทุกคน ถ้ามองตาเปล่าคือสวยมาก ถ้าใส่ฟิลเตอร์ไปนิดๆนะ คือสวยอะมองแล้วเพลิน จะบอกว่าที่นี่ยิ่งมองยิ่งเพลิน ไม่รู้เป็นไรเมื่อก่อนตอนอยู่เมืองไทยคือไม่ได้สังเกตอะไรกับท้องฟ้าเลยต่อให้บ้านติดทะเล คือไม่ได้แคร์ว่าพระอาทิตย์ตกตอนไหนอะไรยังไง แต่ตั้งแต่มาอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมคะทุกคน แบมชอบมองท้องฟ้ามากๆ มองดูพระอาทิตย์ตกดิน ดูทุกอย่าง แล้วตรงเนี้ยเห็นไหม มุมเนี้ยคือมุมโปรดของแบมเว้ยทุกคน เห็นต้นไม้ตรงนั้นไหม คือชอบอะถ้ามองด้วยตาเปล่าแล้ว มันจะมีเก้าอี้ฝั่งนู้นใช่ไหม เรามองแล้วมันแบบ มัน satisfy อะมันรู้สึกพึงพอใจ มันรู้สึกดี <laughs> แปลกไหม แล้วท้องฟ้ามันก็สวยหม่นๆ บางทีก็เป็นสีพาสเทล อันนี้กำลังจะค่ำนะ 1 ทุ่มครึ่งละมั้ง ฮอตพอตไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องจริงจัง ตอนนี้ก็เอาของใส่รถเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน คือที่นี่อยู่ติด freeway นะ แล้วเห็นไหม ข้างบนเป็นถนน freeway ตอนนี้ท้องฟ้าสวยมากทุกคนคะ Hi พับพอด get into the car come here นางชอบวิ่งหนีอ่ะ อันนี้พิซซ่ารอบดึก คุณชายหิว กินซีเรียลไปแล้วแล้วกินพาสต้าไป
Wow.
อืม